สวัสดีค่ะ บริษัท IOE กรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน ขอแนะนำบริการประกันภัยรถยนต์แบบใหม่ล่าสุดสำหรับคุณลูกค้าโตโยต้าทุกท่าน นั่นก็คือประกันภัยรถยนต์ Pay How You Drive ขับดีลดให้ หรือ PHYD ค่ะ PHYD เป็นประกันภัยรถยนต์รูปแบบใหม่ ที่นอกจากจะช่วยให้คุณสนุกกับการขับขี่อย่างปลอดภัยมากขึ้นแล้ว ยังมีสิทธิประโยชน์พิเศษ ที่ให้ส่วนลดเบี้ยประกันภัยรถยนต์ต่ออายุ ตามคะแนนการขับขี่ของคุณอีกด้วยนะคะ ประกันภัยรถยนต์ PHYD ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนของคุณได้ โดยอุปกรณ์ LDCM ที่ติดตั้งบนรถยนต์ของคุณ โดยอุปกรณ์ LDCM จะส่งข้อมูลพฤติกรรมการขับขี่ของคุณ คำแนะนำในการขับขี่ และคะแนนจากผลประเมินการขับขี่ของคุณในแต่ละรอบ โดยอุปกรณ์ LDCM จะส่งข้อมูลพฤติกรรมการขับขี่ของคุณ ซึ่งพิจารณาจากการเหยียบคันเร่ง การเบรก และการหักโค้ง เพื่อคำนวณคะแนนการขับขี่ที่คุณได้รับ และให้คำแนะนำในการขับขี่ที่จะช่วยให้คุณ สนุกกับการพัฒนาทักษะการขับขี่ให้ปลอดภัยมากขึ้นได้ ให้คุณทราบผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect หรือทางเว็บไซต์ของ PHYD ซึ่งจะช่วยให้คุณสนุกกับการพัฒนาทักษะการขับขี่ให้ปลอดภัยมากขึ้นได้ โดยสามารถดูข้อมูลต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect หรือทางเว็บไซต์ของ PHYD ซึ่งคะแนนการขับขี่ของคุณจะถูกนำมาพิจารณาเป็นส่วนลดเบี้ยประกันภัยรถยนต์ต่ออายุ ส่วนลดประวัติดี 20% ส่วนลดพฤติกรรมการขับขี่สูงสุดไม่เกิน 25% ยิ่งคุณขับขี่ปลอดภัยมากเท่าไหร่ ส่วนลดที่คุณได้ก็จะมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และเมื่อเกิดอุบัติเหตุ คุณยังสามารถขอความช่วยเหลือจากเราได้รวดเร็วทันใจ โดยปุ่ม SOS บนแอปพลิเคชัน T-Connect อีกด้วยนะคะ การออกกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ PHYD ก็ทำได้ง่ายๆ ใน 3 ขั้นตอน คือ 1. โปรดให้พนักงานขายแจ้งประกันภัยล่วงหน้า 2-3 วันก่อนวันรับรถ 2. ติดตั้งและลงทะเบียนแอปพลิเคชัน T-Connect โดยพนักงานขายจะเป็นผู้แนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนแอปพลิเคชันให้กับคุณในวันรับรถค่ะ เมื่อคุณติดตั้ง T-Connect App เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณจะเห็นข้อมูลประกันภัยรถยนต์ ในหน้าข้อมูลรถยนต์ ให้คุณกดที่ประกันภัยค่ะ คุณสามารถกดเข้าสู่ PHYD เพื่อเข้าร่วมประกันภัยค่ะ 3. ลงทะเบียนประกันภัยรถยนต์ PHYD ที่เว็บไซต์ หรือสแกน QR Code ที่แสดงบนหน้าจอนี้ จากนั้นกดสมัครสมาชิก กดยอมรับเงื่อนไขกรมธรรม์กรอกข้อมูลผู้ขอเอาประกันภัย ยืนยันตัวตนด้วยรหัส OTP ตั้งชื่อและรหัสผู้ใช้งาน และรับหมายเลขสมาชิก PHYD Member Club เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย คุณก็จะได้รับการคุ้มครอง และสนุกไปกับการสะสมคะแนนการขับขี่ ได้ตั้งแต่วันที่นำรถออกจากศูนย์ทันทีเลยค่ะ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของคุณ กรุณาดำเนินการทั้ง 3 ขั้นตอน ขับขี่ปลอดภัย ได้ส่วนลดเบี้ยประกันภัย กับประกันภัยรถยนต์ PHYD Pay How You Drive ขับดีลดให้ ประกันภัยรถยนต์ที่คิดมาเพื่อคุณ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โชว์รูมผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าใกล้บ้านคุณ หรือ PHYD Information Center โทร 02 620 8111